สวัสดีครับ วันนี้ผมจะเล่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของไอออกเลือดนะครับไอหรือมีเสมหะปนเลือดเนี่ยว่ามันเป็นจากอะไรได้บ้างแล้วอาการอะไรที่เราจำเป็นจะต้องรีบไปหาหมอนะครับแล้วมีวิธีในการวินิจฉัยรักษาอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะมีการไอแล้วมีเสมหะปนเลือดแล้วกลัวอ่ะนั่นมันเป็นอะไรหรือเปล่านะครับก็จะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเลยนะครับว่าในฐานะหมอปอดเนี่ยเวลาเราเจอเรื่องพวกนี้เราทำยังไงกับเขาบ้างนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนีวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะฮะ สำหรับอาการที่เราไอออกเลือดมาเนี่ยนะครับก็ โดยตัวของมันเองเนี่ยมันไม่ได้บอกอะไรเราเลยนะครับเราจะต้องซักประวัติดูอาการร่วมว่ามันมีเหตุผลมาจากอะไรได้บ้างนะครับถ้าเราดูจากเหตุผลทั่วๆไปนะครับเหตุผลที่เราเจอได้บ่อยมากๆเลยก็คือมีการเกิดหลอดลมอักเสบหรือที่เราเรียกว่า bronchitis นะครับ bronchi ก็คือเป็นหลอดลมฝอยที่อยู่ในปอดนะครับตัวเนี้ยเวลามันมีการอักเสบเช่นว่าเราได้รับการติดเชื้อไวรัสอะไรเข้าไปสักอย่างบางคนหายจากโควิดแล้วก็ไอออกมานี่มีเลือดปนเล็กๆน้อยๆเนี่ยพวกนี้จริงๆมันหายได้เองไม่ต้องทำอะไรนะครับเราก็ไม่ได้กลัวอะไรเท่าไหร่เวลาเสมหะที่มันมีเลือดปนออกมาเนี่ยก็จะมีเลือดแค่แบบจางๆอาจจะมีแดงๆนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับพวกนี้ก็จะยิ่งไอแรงๆมันก็ยิ่งออกมาเยอะขึ้นนะครับถ้าไอเบาๆมันก็อาจจะไม่ค่อยออกนะครับอันพวกนี้เป็นสิ่งที่เราเจอได้ค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับเพราะว่าหลายๆคนเวลาที่ไอแล้วมีเลือดปนเนี่ยก็จะคิดไปถึงมะเร็งปอดวัณโรคปอดนะฮะ ก่อนเลยนะครับทั้งที่จริงๆพวกนั้นเนี่ยมันจะเจอได้ยากกว่าหน่อยนะฮะที่เราเจอบ่อยที่สุดคือหลอดลมอักเสบนะนี่คือเป็นสิ่งที่อยากจะให้เข้าใจไว้เลยนะครับ ทีนี้ ถ้าไอออกเลือดเนี่ยข้อแรกเวลาที่เราถามเราจะถามก่อนว่าเออมันออกมาแค่ไหนนะฮะออกมาเป็นลิ่มๆเลยหรือเปล่าเพราะว่าถ้ามันออกมาแล้วปนกับเสมหะใสๆเสมหะเหลืองอะไรพวกนี้เนี่ยก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ามันออกมาแบบเยอะๆเลยเนี่ยเป็นลิ่มเลยอ่ะเป็นลิ่มหรือเกินช้อนชาแล้วมันออกมาเรื่อยๆหรือว่าออกมามีแต่เลือดอย่างเดียวคล้ายๆกับเวลาที่เราเลือดออกอะฮะเวลาเลือดออกเลือดมันจะเหมือนเป็นน้ำเหลวๆออกมาใช่ไหมฮะถ้าเราไอออกมาแบบนั้นอ่ะอันนี้คือจะน่ากลัวละนะครับหรือว่าไอออกมาเป็นเลือดเลยเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยอันนี้จะน่ากลัวนะครับเราจะต้องไปหาสาเหตุที่ที่มันน่ากลัวไปกว่านั้นเราต้องไปดูว่าเขาเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้เรารู้ว่าออกมาแค่ไหนแล้วนะฮะ ขั้นต่อมาก็คือว่าดูว่าเออเลือดมันออกไปจากตรงไหนได้บ้างเพราะว่าในทางเดินหายใจของเราเนี่ยมันก็ติดกับทางเดินอากาศต่างๆแล้วก็ติดกับทางเดินอาหารถูกไหมครับบางคนถ้ามีการเลือดออกในโพรงจมูกก็คือเลือดกำเดาเรานี่แหละนะฮะถ้ามันไม่ไหลออกข้างหน้ามันก็ไหลออกไปข้างหลังได้แล้วเราก็ไอออกมาเป็นเลือดได้นะครับดังนั้นเราต้องดูเรื่องจมูกของเราด้วยว่าเออมันมีกำเดาออกไหมถ้าเรามีกำเดาออกข้างหน้าบางคนกลืนลงไปก็ออกมาข้างหลังเราไอออกมาก็มีเลือดออกมาได้นะครับอันนี้ไม่แปลกนะฮะ หรือว่าบางคนที่ในในคออย่างเงี้ยเลือดออกก็ เช่นก้างปลาจิ้มหรือว่าไปกลืนอะไรผิดปกติเข้าไปก็เลือดออกได้นะครับ อ่าหรือว่าถ้าเลือดออกมาจากตัวปอดจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันมักจะมีฟองนะครับเพราะปอดเรามันจะมีออกซิเจนมีอากาศที่เราเข้าไปนะครับแลกเปลี่ยนก๊าซอยู่ถ้าเราไอออกมาเนี่ยไอเลือดที่ออกมาจากปอดมันจะเป็นสีแดงแดงสดเลยนะครับไม่ใช่ดำๆนะครับสีแดงๆเลยนะครับเพราะว่าเลือดมันได้รับออกซิเจนมันจะกลายเป็นสีแดงถ้ามันไม่ค่อยมีออกซิเจนมันจะสีดำๆคล้ำๆหน่อยนะฮะถ้าเป็นสีแดงมีฟองเยอะๆเนี่ยคิดไว้ก่อนว่ามันมาจากปอดแล้วตรงนี้ต้องไปหาเหตุเพิ่มเติมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันมาจากทางเดินอาหารล่ะเช่นว่าหลอดอาหารเรามีปัญหามีเลือดออกในหลอดทางเดินอาหารหรือมีกระเพาะที่เป็นโรคกระเพาะมีแผลอยู่แล้วมันเลือดออกแล้วเราเกิดบังเอิญขย้อนขึ้นมาแล้วเราไอออกมาเนี่ยเลือดในกระเพาะเนี่ยส่วนใหญ่มันจะออกสีดำๆหน่อยนะครับไม่ค่อยมีฟองนะฮะอันนี้จะเป็นโรคทางด้านกระเพาะเราจะต้องไปหาเหตุให้มันตรงกับโรคนะครับถ้าเราไปดูเรื่องทางเดินหายใจเราก็จะไม่เจอเรื่องพวกนี้นะเพราะว่ามันไม่ใช่อย่างเดียวกันนะครับ สำหรับอีกอย่างหนึ่งซึ่งเราซักประวัติต่อไปก็คือว่าเออแล้วเป็นมานานเท่าไหร่ล่ะ นะครับข้อแรกคือมันเยอะไหมลักษณะเป็นยังไงสีแดงหรือสีดำมีมีฟองๆหรือเปล่านะครับแล้วเป็นมานานแค่ไหนนะฮะบางคนเป็นมาเมื่อวานนี้เองอันนี้ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรเท่าไหร่นะครับถ้ามันเป็นมาไม่เยอะแล้วเป็นมาวันสองวันเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเรารอได้นะครับแต่ถ้าบอกว่าเนี่ยมันเป็นมาสักเดือนหนึ่งแล้วอะอันนี้ไม่ปกติแล้วนะครับไอออกมาทุกครั้งมีเลือดปนไม่ว่าจะเล็กจะน้อยแค่ไหนถ้ามันเดือนหนึ่งแล้วเนี่ยผิดปกตินะฮะ เราก็อาจจะถามด้วยว่า มีถ่ายอุจจาระออกมาสีดำๆเหลวๆแบบเหนียวๆติดส้วมอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่าพวกนั้นแสดงถึงการมีเลือดออกในทางเดินอาหารนะครับถ้าเกิดว่าคนไหนที่มีอาการพวกนี้เราก็จะคิดไว้ก่อนว่าเอ๊ะทางเดินอาหารเขามีปัญหาหรือเปล่าทำทำไมเขาถึงมีเลือดดังนั้นออกมาได้นะครับซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นในกระเพาะแล้วก็ลำไส้ส่วนต้นทำให้มีอาการที่อุจจาระดำๆแบบนั้นจะเหนียวๆดำๆนะครับไม่ใช่แบบดำเป็นก้อนธรรมดานะครับพวกนี้มันจะเหนียวๆเละๆนะฮะติดส้วมอย่างเงี้ยพวกนี้ก็จะเป็นเลือดออกในทางเดินอาหารนะฮะที่เราจะต้องซักประวัตินะครับ เอ่อถ้าเป็นทางเดินหายใจแล้วเลือดออกบ่อยๆออกเยอะๆเนี่ยแล้วเรากลืนลงไปในท้องเรื่อยๆก็อาจจะทำให้เราอุจจาระออกมาสีดำก็ได้นะครับมันนั้นก็เป็นปกตินะฮะ อ่าตรงนี้ที่เราต้องถาม เอ่อนอกเหนือจากนี้เราดูอาการข้างเคียงเช่นบางคนมีอาการ หายใจแล้วหอบเหนื่อยนะครับเหนื่อยง่ายเจ็บแน่นหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยเราต้องคิดว่าก่อนว่ามันมาจากทางเดินหายใจนะครับ หรือบางคนมีน้ำหนักลดร่วมด้วยเช่นว่ากินกินไม่ค่อยได้นะกินไม่ค่อยได้อาหาร ไม่ไม่อร่อยเลยแล้วน้ำหนักลดลงไปเรื่อยๆแล้วบางคนคลำก้อนอะไรตรงไหนได้ด้วยนี่ต้องสงสัยมะเร็งนะครับเช่นว่ามันมาจากตรงไหนสักที่หนึ่งหรือเปล่า นะฮะมีประวัติสูบบุหรี่ไหมสูบบุหรี่เราก็สงสัยให้มันเป็นมะเร็งหรือเปล่านะครับมีประวัติครอบครัวไหมครอบครัวเป็นมะเร็งปอดกันทุกคนเลยไอ้นี่เราสงสัยมะเร็งปอดละนะฮะถึงแม้จะไม่สูบบุหรี่แต่ถ้าทุกคนในครอบครัวเป็นเราก็ต้องสงสัยเขาถูกไหมครับ บางคนจะมีไข้ร่วมด้วยเช่นมามีกลางคืนมีไข้ทุกคืนเลยนอนแล้วก็เหงื่อออกเนี่ยเหงื่อออกกลางคืนบ่อยๆนะครับแล้วมีไข้แล้วมีไอออกมาเป็นเลือดอย่างเงี้ยเรื่อยๆไอ้อย่างเงี้ยเราจะสงสัยโรคทางด้านติดเชื้อเช่นโรควัณโรคที่เจอเยอะๆในประเทศไทยนะครับถ้าเป็นโรคกลุ่มอื่นก็อาจจะเป็นพวกเชื้อราเชื้ออะไรแปลกๆที่ทำให้มีไข้ร่วมด้วยแล้วก็มีอาการน้ำหนักลดเบื่ออ่อนเพลียหายใจเหนื่อยแล้วก็ไอออกมามีเลือดพวกนี้ปนนะฮะ ถ้านอกเหนือไปจากนี้เราก็จะต้องถามว่ามีอาการอะไรข้างเคียงไหม เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาจะมีโรคที่หลอดเลือดมันอักเสบอยู่ในปอดนะครับทำให้เขามีอาการไอออกมาเป็นเลือด คนพวกนี้จะเป็นคนที่มีภูมิต้านทานต่อต้านตัวเอง เช่น อาจจะมีอาการเรื่องเจ็บข้ออะไรพวกนี้ร่วมด้วย หรือว่ามีผื่นตามบริเวณต่างๆ บริเวณหน้าอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ หรือมีอาการหายใจแล้วมันเจ็บแปลบทักที่หนึ่งแล้วก็มีอาการไอออกเลือดเป็นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ โดยทั่วไปเราจะต้องซักประวัติแวดล้อมทั้งหมดนะฮะ รวมรวมไปถึงยาที่เขากินด้วย เพราะบางคนกินยาละลายลิ่มเลือดอ้าวมันก็ต้องเลือดออกง่ายนะฮะ แต่ว่าถ้าทานยาละลายลิ่มเลือดเฉยๆอ่ะไม่ควรจะไอออกมาเป็นเลือดนะครับ ไม่ควรจะไอออกมาเป็นเลือด ถ้าไอออกมาเป็นเลือดมันแปลว่ามันต้องมีแผลอะไรสักที่หนึ่งนี่แหละ แล้วแผลเนี่ยพอเรากินยาละลายลิ่มเลือดปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้เลือดมันออกง่ายจากตัวแผลนั้นง่ายขึ้นอ่าหรือมีความผิดปกติทางโลหิตวิทยาอะไรก็แล้วแต่นะครับ เลือดไม่ควรจะออกมาเองได้ ยกเว้นว่าเรามีอะไรที่เป็นแผลอย่างเงี้ยเราจะไอออกมาเป็นเลือดได้นะครับ อ่าตรงนี้เป็นต้น เอ่อแต่คนส่วนใหญ่เวลาที่เราซักประวัติเนี่ยข้อแรกเลยนะฮะที่ผมพยายามจะแยกให้ได้ก็คือมันมีเลือดออกเนี่ยเลือดมันมาจากตรงไหนนะครับเช่นออกมาจากจมูกออกมาจากปากออกมาจากคอหรือทางเดินอาหารตรงไหนสักที่หนึ่งเราต้องหาให้ได้ก่อนแล้วเราถึงจะไปวินิจฉัยจากตรงนั้นนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็น มีกรณีหนึ่งซึ่งอาจจะแปลกนิดนึงคนที่มีโรคตับอย่างเงี้ยครับหรือว่ามี มีมะเร็งบางชนิดมะเร็งทางเดินอาหารมะเร็งต่อมลูกหมากบางอย่างเนี่ยครับหรือว่าเป็นคนที่มีหลอดเลือดใหญ่คือตรงเนี้ยหัวใจเรานะครับมันจะบีบเลือดไปให้หลอดเลือดใหญ่อันนึงนะครับแล้วหลอดเลือดใหญ่เนี้ยมันจะ มันจะเป็นเส้นโค้งตรงนี้นะครับแล้วก็ลงไปจนถึงส่วนในช่องท้องของเราตรงนี้หลอดเลือดใหญ่ตรงนี้เรียกว่าเอออร์ตานะครับเวลาในคนสูงอายุมากๆเนี่ยบางคนเขาจะมีการโป่งพองของหลอดเลือดตรงนี้เป็นกระเปาะขึ้นมานะครับ ไอ้กระเปาะเนี่ยบางครั้งมันมีความผิดปกติทำให้การแข็งตัวของเลือดมีปกติได้ก็อาจจะทำให้คนไข้เนี่ยมีการเลือดออกตามตามฟันตามปากได้บางบางคนนะครับไม่ได้เป็นทุกคนนะเป็นบางคน แล้วก็ไอออกมาก็บางคนแบบเอ๊ะผุยน้ำลายออกมาตอนเช้าทำไมมีเลือดปนเราก็ไม่ได้แปรงฟันแรงเราก็ไม่ได้อะไรแรงเราก็กินวิตามินซีเพียงพอทำไมเลือดมันออกมาจากไหนนะครับก็ก็มีแบบนี้ได้นะครับเราจะเจอในคนพวกโรคตับโรคอ่ามะเร็งบางอย่างเนี่ยอาจจะเจออย่างนี้ได้นะครับ ในทางการแพทย์ก็ เป็น ถ้าถ้าพูดอ่ะสมมุติมีหมอมาฟังแล้วกันไอ้โรคที่ผมพูดถึงเนี่ยก็เป็นเป็น aortic aneurysm นะครับซึ่งมีภาวะ chronic ดี ไอ ซี นะครับ disseminated intravascular coagulation นะครับซึ่งมันจะมีภาวะ hyperfibrinolysis นะครับ fibrinolysis fibrin ก็เป็นส่วนที่เอามาอุดตามพวกรอยรั่วตามแผลต่างๆไม่ให้เลือดออกมานั่นเองนะครับบริเวณไหนที่มี fibrinolytic activity สูงๆก็อาจจะมีเลือดออกได้เช่นน้ำลายคนนี่แหละครับเพราะฉะนั้นคนที่มีโรคตับโรคอะไรเนี่ยเลือดออกตรงนี้ง่ายขึ้นนะครับหรือว่าคนที่มี chronic ดี ไอ ซี อ่ะเลือดออกตรงนี้ง่ายขึ้นอันนี้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรารู้กันในทางการแพทย์แล้วกันนะคนคนที่ฟังตรงนี้ไม่เข้าใจข้ามไปเลยไม่มีปัญหานะครับ อ่ะเรากลับมาสู่เรื่องของ ไอออกมาเป็นเลือดก่อนถ้าสมมุติว่าผมเจอว่าเอ๊ะมันมาจากทางเดินหายใจแล้วมันไม่ใช่จมูกมันไม่ใช่ปากไม่ใช่ทางเดินอาหารมันอยู่ในปอดแล้วแน่ๆ ขั้นต่อไปผมก็ดูเลยว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่เกี่ยวข้องไหมเช่นถ้ามีเรื่องของมีไข้เรื้อเป็นเรื้อรังน้ำหนักลดพวกนี้ผมจะหาวัณโรคก่อนก็คือจะต้องเอาเสมหะมาตรวจหาเชื้อนะครับถ้าไม่เจอหรือไม่มีเสมหะก็อาจจะต้องคิดดูว่าเออเราต้องส่องกล้องเข้าไปดูไหมทำการเอ็กซเรย์พิเศษเพื่อจะดูว่ามีส่วนใดส่วนหนึ่งของปอดที่ผิดปกติที่ทำให้เลือดมันออกได้หรือเปล่านะครับพวกนั้นก็จะเป็นขั้นตอนในการวินิจฉัยนะ เอ่อเราจะไม่สามารถบอกได้ครับว่าไอออกเลือดแล้วมันน่ากลัวทุกรายไปหรือเปล่า ส่วนใหญ่ที่เราเจอต้องบอกว่าไม่ค่อยน่ากลัวนะครับเพราะว่า เช่นบางคนหายจากโควิดแล้วหรือหายจากเป็นหวัดแล้วไอออกมาแล้วมันมีเลือดปนเล็กๆน้อยๆพวกนี้ไม่ต้องกังวลนะครับมันหายของมันเองได้นะฮะ เดี๋ยวส่วนใหญ่มันจะหายไปเองแล้วถ้าเลือดออกมาแค่ปนๆกับเสมหะไม่ต้องสนใจเลยส่วนใหญ่มันจะดีขึ้นเองนะฮะ อ่า ในในเวลาประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์มันควรจะต้องหายไปแต่ถ้ามันยืดยาวมันไม่ยอมหายทันทีเนี่ย แล้วเลือดมันยังปริมาณน้อยๆเราไม่มีอาการอื่นใดๆทั้งสิ้นตรงเนี้ยเราอาจจะต้องมาส่องกล้องเข้าไปดูในช่องปากช่องคอดูว่ามันมีอะไรที่เป็นไปตามมีมีก้างปลาตามมีอะไรตามหรือเปล่าทำให้เลือดมันออกง่ายๆนะครับหรือว่าเราบังเอิญหายใจอะไรผิดแล้วมันไปอยู่ในหลอดหลอดทางเดินหายใจของเรานะครับอ่าหรือบางคนมีโรคแปลกๆที่เรียกว่าเออเป็น เป็นนิ่วทางเดินหายใจนะฮะนิ่วทางเดินหายใจหรือที่เราเรียกภาษาทางการแพทย์ว่า broncholith นะครับ lith เนี่ยก็คือเป็นนิ่วนะฮะ broncho ก็เป็นอ่าเป็นทางเดินอากาศนะกัน broncholith อ่ะทางเดินหายใจมีนิ่วอยู่ข้างในอ่าไม่รู้คนบางคนจะรู้จักแต่ว่าเออมันมีนิ่วในถุงน้ำดีมีนิ่วในกรวยไตนิ่วทางเดินปัสสาวะปอดก็มีนิ่วนะครับ <laughs> เราเรามีนิ่วในปอดเหมือนกันซึ่งนานๆเราก็จะเจอสักทีแล้วพวกนี้ทำให้ไอแล้วออกมาเป็นเลือดได้นะครับ ถ้าเราหาอะไรไม่เจอแน่นอนว่าการที่เราไอออกเลือดแล้วหาอะไรไม่เจอเนี่ย ถ้าเราไม่ใช่วัณโรคเราไม่ใช่โรคติดเชื้อแปลกๆแล้วเราตรวจทุกอย่างเราไม่เจออะไรขั้นตอนสำคัญที่สุดก็คือการส่องกล้องหลอดลมเข้าไปดูข้างในเลยว่ามันมีตรงไหนที่มันมีปัญหาเลือดออกมาจากตรงไหนบางครั้งที่เราดูเนี่ยเราต้องดูหาว่ามีมี broncholith เหมือนเมื่อกี้ไหมมีนิ่วอยู่ในนั้นไหมมีการอักเสบซึ่งเป็นการติดเชื้อที่อยู่ในนั้นแล้วปกติเราตรวจไม่เจอไหมมีการเกิดมะเร็งที่อยู่ข้างในหรือมีวัณโรคมีอะไรที่ซ่อนตัวอยู่ข้างในแล้วเราไม่เห็นหรือเปล่าต้องไปส่องดูนะครับหรือบางครั้งมีความผิดปกติของเส้นเลือดที่ผนังหลอดลมที่ทำให้เลือดมันออกอยู่เรื่อยๆนะครับเราก็ต้องตรวจตรงนั้นนะครับ ทีนี้คนที่เลือดออกเยอะๆเนี่ยนะฮะที่ไอออกมาแล้วออกมาเยอะๆเลยพวกนี้แน่นอนอยู่แล้วมันไม่มีใครกล้าอยู่บ้านนะครับต้องรีบมาโรงพยาบาลแน่ๆอยู่แล้วนะครับสิ่งที่เรากลัวมากที่สุดในคนที่ไอออกเลือดเยอะๆเนี่ยไม่ใช่เลือดออกจนตายนะครับ ไม่ใช่เลือดออกจนตายคุณไอออกมาเป็นชามเนี่ยก็ไม่ตายนะครับแต่สิ่งที่เรากลัวมากที่สุดก็คือการสำลักและขาดอากาศตายนะครับอันนี้น่ากลัวมากเพราะว่าทางเดินหายใจของเราเนี่ยปริมาตรอากาศที่มันอยู่ข้างในได้เนี่ยมันไม่เยอะเลยนะครับส่วนบนเนี่ยก็ประมาณสัก ร้อย ร้อยห้าสิบ ซีซีซึ่งก็นิดเดียวเองนะครับ แล้วเราไม่จำเป็นจะต้องไปอุดไอ้หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซีเนี่ยแล้วเราถึงจะขาดอากาศตายนะครับคือแค่เลือดแค่อึกหนึ่งอ่ะอึกหนึ่งสองอึกเนี่ยถ้าลงไปในปอดเราเนี่ยเราหายใจไม่ได้แล้วนะครับอึกหนึ่งสองสองอึกประมาณเท่าไหร่ก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ซีซีเนี่ยอึกหนึ่งนะฮะอันนี้ก็คือท่านที่ เวลาแปรงฟันแล้วบ้วนปากเนี่ยก็จะมีอย่างบางคนใช้ผลิตภัณฑ์ในการบ้วนปากนะอึกหนึ่งก็คือเล็กๆแค่นั้นนะ ครั้งเดียวแล้วแล้วถ้าสมมุติท่านกลืนเข้าไปผิดผิดทางเข้าไปลงปอดนะอันนั้นน่ะเสร็จเลยนะฮะหายใจไม่ได้เลยแล้วเราก็จะแลกเปลี่ยนก๊าซไม่ได้อันนี้คนจะเสียชีวิตจากตรงนี้มากที่สุดนะฮะดังนั้นโดยทั่วไปถ้าเกิดว่าท่านยังเอาเลือดออกมาได้ยังไอออกมาได้ยังออกมาเป็นแบบไอออกมาเป็นกระโถนอะไรเงี้ยพวกเนี้ย เราว่ามันเร่งด่วนแต่ว่าคนไข้จะยังโอเคอยู่แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เริ่มมีอาการเหนื่อยหอบเริ่มมีออกซิเจนตกพวกนี้ถ้ามาเจอแพทย์เราจะรีบใส่ท่อช่วยหายใจทันทีเพราะเรารู้ว่าเขาได้สำลักเข้าไปแล้วนะครับเราไม่สามารถรอช้าได้เราจะต้องรีบใส่ท่อช่วยหายใจช่วยหายใจเข้าไปอยู่ใน ไอ ซี ยู แล้วรีบส่องกล้องเลยว่าเฮ้ยเลือดมันออกมาจากตรงไหนนะครับ ถ้าเราเจอจุดเลือดออกนะครับ เราจะต้องดูว่าเออเลือดออกเนี่ยมันสามารถหยุดได้ด้วยยาหรือด้วยอะไรที่เราทำไหมโดยทั่วไปปกติถ้าใน ไอ ซี ยู ที่เราทำกันก็คืออาจจะให้น้ำน้ำเย็นเข้าไปตรงบริเวณที่เลือดออกหรือว่าให้ ยาอะดรีนาลีนนะครับเข้าไปอัดอยู่ตรงนั้นน่ะทำให้เลือดมันหยุดได้ในบางกรณีนะครับแต่ถ้าเลือดมันไม่หยุดจริงๆอ่ะแล้วมันออกมาเรื่อยๆนะเราจะต้องใส่บอลลูนเข้าไปอุดนะครับเรื่องนี้จริงๆผมเคยเล่าไปในเคสที่น่าสนใจของผมเคสหนึ่งแล้วนะครับซึ่งถ้าใครสนใจก็ลองกลับไปฟังได้นะครับตรงนั้นเป็นเคสทางการแพทย์เคสหนึ่งนะครับที่เรียกว่าเป็นโรคเบเชตนะครับหรือว่าเป็นเบเชตชนิดประหลาดด้วยคนนั้นที่ผมเจอเป็นเบเชตชนิดที่เขามีกระเปาะหลอดเลือดผิดปกติในในเส้นเลือดในปอดนะหรือว่าที่เราเรียกว่า Hughes-Stovin Syndrome นะครับเราต้องใส่สายเข้าไปอุดเนี่ยพออุดตรงไหนอุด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 มาให้หมดเลยเอาบอลลูนเข้าไปอุดนะครับแล้วก็รีบส่งตัวไปให้ทางรังสีวิทยาเขาสวนหลอดเลือดเข้าไปแล้วก็หาตัวอะไรไปอุดหลอดเลือดที่มันเลือดออกนะครับเหมือนกันเป็นต้นนะฮะ พวกนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องจะต้องทำใน ไอ ซี ยู นะครับเราไม่สามารถทำได้แล้วก็ในบางกรณีคือถ้าเราทำไม่ทันเนี่ยเสียชีวิตนะฮะ หรือบางครั้งเราปั๊มหัวใจขึ้นมาได้ถ้าเกิดว่าเราปั๊มหัวใจขึ้นมาได้คนไข้ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยดีละเพราะว่าการขาดอากาศและทำให้เขาหัวใจหยุดเต้นได้เนี่ยมันมักจะมีความรุนแรงในการสูญเสีย ส่วนต่างๆของสมองมากกว่า เหตุอื่นๆนะครับ ตรงนี้อยากจะให้อยากจะให้ทราบไว้เลยนะครับ ถ้าคนไข้ขาดอากาศแล้วเราปั๊มขึ้นมาเนี่ยหลายคนเลยที่จะไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ อาจจะมีข้อยกเว้นบ้างแต่ว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่เรากังวล แล้วก็การที่เลือดออกในทางเดินหายใจแล้วเข้าไปอุดแล้วเราต้อง ใส่ท่อช่วยหายใจฉับพลันแล้วหัวใจหยุดเต้นเราต้องปั๊มเนี่ยพวกนี้ไม่ค่อยคืนละ ต่อให้เราหยุดเลือดได้ก็ไม่คืน ต่อให้เราหาสาเหตุได้มันก็ไม่คืนนะครับ ผมคิดว่าจริงๆมันมี ข่าวในประเทศไทยเมื่อไม่กี่ปีเนี่ยที่ดาราสาวคนหนึ่งที่ผมจำชื่อชื่อชื่อเขาไม่ได้นะครับ ที่ว่า แสดงซิทคอมเรื่องหนึ่งแล้วรู้สึกวันหนึ่งอยู่ๆเลือดออกมาเยอะแยะเลย แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลก็น่าจะเป็นสาเหตุเพราะว่าเลือดมันไปอุดตันทางเดินหายใจนี่แหละครับส่วนว่าเลือดมันจะออกมาจากไหนตรงนั้นผมก็ไม่ได้ตามเหมือนกันนะครับว่าเออมันเป็นอะไรมาได้ยังไงนะครับ ซึ่งพวกนี้โดยทั่วๆไปถ้าเกิดไม่เจออะไรผิดปกติแล้วเจอว่าเลือดออกเยอะๆเนี่ยก็อาจจะมีความผิดปกติของหลอดเลือดบางชนิดที่ทำให้เป็นแบบนั้นได้นะครับถ้าไม่เจอวัณโรคไม่เจอมะเร็งไม่เจออะไรผิดปกติไม่เจอกระเปาะเลือด กระเปาะเส้นเลือดแดงที่มันแตกอะไรเงี้ยก็จะมักจะเป็นจากเส้นเลือดที่มันผิดปกติแล้วก็เลือดมันออกมาเยอะจนกระทั่งไปอุดทางเดินหายใจนะฮะ อันพวกนี้ก็มันเป็นอะไรที่น่ากลัวถ้าเราเจอขนาดหมอยังกลัวเลยเราผมก็ไม่อยากเจอเคสอย่างนี้เลยเพราะว่าเจอทีมันหนัก หนักใจทุกครั้งเราจะต้องเร็วมากตัดสินใจเร็วเราไม่ต้องคือถ้าเจอเนี่ย หมอใหม่ๆผมบอกกันเลยนะว่า ถ้าเราเจอสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือต้องต้องนิ่งไว้ก่อนนะครับใส่ท่อช่วยหายใจให้เร็วไม่ต้องสนหน้าอินหน้าพรหมใดทั้งสิ้นเราต้องรีบสอดท่อช่วยหายใจเข้าไปแล้วก็รีบส่องกล้องเดี๋ยวนั้นเลยนะครับถ้าเราเจอว่าถ้าเราพอเดาได้ว่าเออเลือดมันออกมาจากข้างไหนถ้ามันออกจากถ้ามันออกจากข้างซ้ายอันนี้โชคดีหน่อยเพราะว่าเราเราจะรู้ว่าเราสามารถใส่ท่อช่วยหายใจเข้าไปในข้างขวาได้ง่ายกว่าโดยที่เราไม่ต้องมองอะไรทั้งสิ้นนะครับอันนี้สำหรับแพทย์ที่เข้ามาดูว่าเราจะใส่ท่อช่วยหายใจข้างขวาได้ยังไงนะครับ ปกติถ้าเราใส่ท่อช่วยหายใจเข้าไปตรงๆนะครับวิธีก็คือ บิดตามเข็มนาฬิกาแล้วยัดเข้าไปเลยนะครับมันจะเข้าไปข้างขวานะครับ อ่าเสมอเลยเพราะว่าข้างขวาเราเนี่ยไอตัวหลอดลมของเราอย่างอย่างสมมติข้างซ้ายเนี่ยมันจะแนวเฉียงเฉียงไปข้างนี้หน่อยข้างขวามันจะแนวตรงถ้าเราใส่เข้ามาเนี่ยแล้วเราหมุน หมุนตามเข็มนาฬิกาแล้วแทงเข้าไปเนี่ยมันจะเข้าข้างขวานะครับอันนี้ก็ดีทำให้ข้างขวาของเราเนี่ยปลอดภัยไม่มีเลือดเข้าไปในในนั้นนะครับส่วนข้างซ้ายที่มีเลือดเราก็จะมีการอุดไปเรียบร้อยแล้วแล้วเราค่อยไปแก้ไขมาทีหลังนะครับตรงนั้นยังไงก็ได้ละนะฮะ แต่ถ้าเลือดมันออกจากข้างขวานี้น่าหนักใจแล้วเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้ท่านต้องรีบส่องกล้องหลอดลมแล้วก็หาเอาบอลลูนไปอุดเท่านั้นเองนะครับเป็นสิ่งที่ทำได้นะฮะถ้าถ้าปล่อยไว้เฉยๆเลือดมันก็จะท่วมไปเรื่อยๆข้ามมาข้างหนึ่งที่ข้างปอดที่มันดีแล้วก็จะเสียชีวิตได้อยู่ดีนั่นแหละครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ เราต้องระวังนะครับ แล้วต่อให้เราระวังยังไงบางทีเราก็แก้ไขไม่ทันคนไข้ก็เสียชีวิตอยู่ดีดังนั้น ถ้าเลือดออกเยอะเนี่ยรีบมาโรงพยาบาลแน่ๆอยู่แล้วถ้าเลือดออกน้อยๆเรามีอาการระคายเคืองคอเล็กๆน้อยๆนะครับพวกนี้มักจะเป็นการอักเสบชั่วคราวแล้วมันก็หายไปเองไม่ต้องกังวลอะไรแต่ถ้ามันนานเกินสองอาทิตย์ไปแล้วแล้วมันออกมาเรื่อยๆหรือว่าท่านมีอาการอื่นร่วมด้วยเช่นมีไข้มีน้ำหนักลดอ่อนเพลียหรือบางคนมีอาการปวดข้อร่วมด้วยนะครับมีอาการอะไรอย่างอื่นอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ใช่อาการไอแล้วมีเลือดปนอ่ะมีอะไรอย่างอื่นทั้งหมดอ่ะควรจะมาโรงพยาบาลนะครับโอเควันนี้ก็ ให้ความเข้าใจคร่าวๆไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าคนไหนมีโรคอะไรพิเศษที่ทำให้ไอออกเลือดเนี่ยเราอยากจะปรึกษาก็สอบถามมาได้แล้วถ้ามีคนสงสัยเรื่องโรคนั้นมากๆจริงผมก็จะเอามาเล่าให้อีกฟังให้ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ